อ่าเอาละครับมาถึง
โอเคเห็นแล้วสับเลย
ก็มาถึงคู่ big match ของรอบแรก เป็นการเจอกันระหว่างแอดจอกับแอดโก้นั่นเองแอดจอนี่เป็นแผนกอัปโหลดคลิปลงช่อง YouTube นะส่วนส่วนไอไอคุณโก้นี่เป็นแผนกแชร์ข่าวสารบวกลง list deck นะฮะโอเค แชร์ทุกอย่าง
มาแล้วนาจา นาจา
น่าจะ
โอ้มึงนับถือเทพนาจาเหรอ
เป็นการ
ไม่ได้ชี้หรอกแต่ว่ามีชื่อกูตลอด
เป็นการเจอกันระหว่างโนวาแกปเปอร์กับรอยัลพาลาดิน
เปลี่ยนใบเดียวใบเดียว
โอ้ย
เป็นสามมา
ว่าไงครับคุณจี
นี่ไงเห็นพูดถึงเทพนาจาไงนึกถึงไอ้การ์ตูนสมัยเก่าอ่ะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ไม่เคยดูอะดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเด็กด่า
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเขาบอกเขาติดตามเพจเราแล้วแบบว่า ชื่อที่ได้ยินที่สุดคือโก้เกตสาม
ก็ไม่แปลกก็เขาเป็นคนแชร์
ก็เพราะมันเป็นคนแชร์ตลอดไง
พวกผมพวกผมมัน พวกผมพวกพวกเรามันสายเบื้องหลังนะพี่นะ
อ้าว
ไม่ไม่ไม่เราเราเราผม
ไหลได้ละเว้ย
อ่ะครับผมอ่ะ
ยังไง
เชิญเออเออลูกเต๋าลูกเต๋า
เอาเลยนะเฮ้ย ไปอยู่แบบเนี้ย
ลูกเต๋าลูกเต๋าลูกเต๋า
ลูกเต่าแม่งไม่มันอ่ะเนี่ย
โอ้โห
ไม่บัง
ไม่มัน
ไม่บัง
ไม่มัน ไม่มันถอยใหม่ถอยใหม่เอามา
ดีๆได้มันล่ะ
มึงโอ้โห
เอาใหม่เด้คนดูไม่เห็น
เฮ้ยกำกึ่งอ่ะ มันปิดอ่ะ
ดีๆได้ปะเล่า
สี่อะ
โคตรโกงเลยแม่งทอยสามรอบ
เป็น เป็นเจ้าของรายการหัวร้อนไฟเตอร์ เจ้าของชื่อรายการหัวร้อนไฟเตอร์ หัวร้อนอยู่คนเดียวอะ
ก็ดูมันทอยดิพาน
โอ้โห
อ่ะ
หน้าปี๊ดไหมล่ะ
list นี้เป็น list ที่ทำ list ลงในเพจนะครับ list ของเอ่อโนวาแกปเปอร์เนี่ย
ผมไม่ได้ทำนะครับ
เอาเอาผมเอาผมทำเหรอ
อ่าใช่ใช่
list คุณไหมเหรอ
ดังนั้นใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็มาฆ่าเขาเลย
ใช่ครับผม
สิบตีแวน
เช็ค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 
ไม่มีอะไรเล่น
โอ้โหวาร์ปเลย
นะบ่นตลอด หาเรื่องแกล้งน้องแกล้งนุ่งตลอดเออ
เออเนาะ
ไลฟ์ไป ลงไป
skill ว่าไงครับ
พัตบาสติดชื่อ ใบหนึ่ง jewel knight search เกต search jewel knight เกตหนึ่งเอาอะไรดีใส่การ์ดติด
เปิดมาสิบหกตาย
โอ้ my god
ไม่ไว้ข้างเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวขอคุณเลือกก่อน เห็นเปล่าว่าต้องสับกองก่อนนี้
ใจเย็นลดคำหยาบหน่อยเดี๋ยวจะเดือดไป เฮ้ยโก้อย่าเอามือบังนี่ดิเออเอามือออก
กูเป็นคนไทยกูไม่ได้บัง
เนี่ยมันน่าไหมล่ะเจ็ดพันแฟน
เงิน
ดูครับเก้าพันไป
ทิศทิศ
ไม่หมื่นอีกแล้วโถ่เอ้ยตีไป
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่หมื่นอีกอะ
หมดแล้ว
ยังยังพี่พี่ตอนนี้พี่ยังข่มเขาได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาเริ่ม full combo มาเราจะเริ่มเงียบ
ใช่ ผมได้คงไปก่อนเลย
ใช่ข่มได้ข่มไว้ก่อน ครับฝั่งโนวาจะอยู่ใน turn ของฝั่งโนวา
โชว์โชว์
เฮ้ยโชว์โชว์ก็ต้องวางดิ โชว์วางไปดิเฮ้ย
เฮ้ยกล้องไม่เห็น
อ่าวางวาง
โชว์เกตเอาโชว์เกตสาม
หาเจ็ดสามติดชื่อ
หา
victor
ขึ้นมือ
ขึ้นมือเดี๋ยว
เออ
แล้วจากนั้นเลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ใน ในมือหนึ่งใบด้วย ทิ้งนะทิ้ง
ทิ้งไปเยอะ
เอาละครับ
ยังไง
skill soul blast หนึ่ง
เอามันกลับใต้กอง
มันกลับเข้าใต้กองตัวหนึ่ง แล้วสับ
จับกอง เป็นเป็นการวนของที่โคตรดีเอาครับ ตัวเริ่มอ่า ตัวเริ่มขึ้นไปกะจะกระทืบแมว อ๋อไม่ใช่แมวนะเสือ
อ่าอ่าตีแวนตีแวน
ปล่อย
อ่า turn ของโนวาเอ้ย turn ของรอยัลแล้วครับ
บางทีมันก็เยอะไปนะ
อ่าอ่ามึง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 อย่าบัง อย่าบัง field
อย่าบัง อย่าบังสนามได้ปะ
อย่าบัง field ได้ปะล่ะ
กูเป็นคนไทย
มึงเลิกเล่นมุกที
ไลอันไม้แม่งพูดมาก
เอาละครับ อันไม้มาแล้ว
หนักหน่วง
มือเยอะเนาะ
ซอสมี่อะ
มือเยอะเนาะเก้าพันแวน
ห้าพันห้าพัน
หมื่นหกแวน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อือหือโดนสอง damage ครับท่าน
ชี้แวนพลังเชลลี่
ที่พลังแวน
เออ
เฮ้ย
ได้ trigger สวนครับ
ไม่หาเกรดสาม
อุ้ยไม่หาปล่อย
ไม่หาแล้ว <laughs> คุณโก้บอกไม่หาแล้ว จังหวะนี้เอาละครับผม มาแล้วไม้ตาย เอ้ย ตัวหลักของเขา
ตายครับตายตายตาย
ทำอะไรได้บอกด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกที่หลังเดี๋ยวบอกที่หลัง
โอเค โอเค
ตีตีตีเจ็ดพัน
เจ็ดพันตีข้างครับ
สิบเอ็ดสองหกเปลี่ยนฐานความหนึ่งลุกหนึ่งตัวบวกห้าพัน
skill ฐาน
skill ไปนี้ ถ้าเห็นเราถ้าเห็นตัว rear guard แล้วลุกความหนึ่งบวกบวกให้ตัวที่ลุกสองพันและ retire การ์ดอีกฝ่ายที่ต่ำกว่า
ที่พลังต่ำกว่าตัวที่ลุก
ใช่ retire ตัวเริ่มสองหกครับ
ปล่อยแวน
triple drive บอร์ด
เฮ้ยโถ่เอ้ยคีย์พลังแวนเท่าไหร่แล้ววะยืมหมื่นหกอ่ะ
ที่พลัง
หมื่นหกหมื่นหกสองหนึ่งสองหมื่นสามบวกสองพันด้วยใช่ไหม
ใช่
แอปเช็คเมย์
ข้างครับข้างสองสามข้าง
อะครับ เริ่มเงียบแล้ว จากที่คุณจากจากที่คุณพี่จอร์ดโวโวกเวกมาช่วงต้นคลิป
เหี้ยโดนยำอย่างงี้ก็เงียบเลยสัส
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว
เดี๋ยวต้อง ลงไปใหม่
โอ้ยเมทาไตเว้ย
สวอปนี่ เขาจะปูบอร์ดเขาจะเอาให้พร้อมก่อนเนี่ย
เฮ็ดอยู่ไหนมีแววจะแพ้อยู่ตรงนี้ ใช้มือ
อืม
กูบอดคืนได้เว้ย อะไรดีอย่างนี้ ชอบตีข้างนักใช่ไหม เอามั่ง
โอ้ยเข้าเลย ไม่ไม่ขาดด้วย
ขี่พลังซอฟมี่
เออ
ซอฟนี่ครับ
นี่นี่
อันนี้ครับพี่จอร์ดเริ่มจริงจังแล้วอันนี้
ตบแวนมาสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองคี
สองหกครับ
ข้างไงเอ็นเทิร์น
ก็ turn แล้ว อยู่ใน turn ของโนวา
ทำไมมึงต้องมาฟืดฟาดข้างกูด้วย
อะไรคือฟาดอะไรของเฮีย
จะ จะทำยังไงดีนะ
เฮ้ย มือมันน้อยแล้วว่ะ
เฮ้ยสายบ้าสายบ้าไตไต
stride ครับ
เอาเร็วเร็วไอสัตว์วิกเตอร์นี่หว่า
ไตครับ
วิกโตพลาสมา skill คว่ำสองหงายตัวเองแวนได้เทค ได้ลบหนึ่งด้วย
skill เมื่อลงมาหงาย damage หนึ่งใบนี้เหมือนกันนะครับ
skill เมื่อลงมาหงาย damage หนึ่งใบ
บาสสองหงายตัวเองที
ฮะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเขาเขาพร้อมไหมเนี่ยตอนนี้
สิบหก
สิบหกครับ
หกเองรอหยุดแวนดีกว่าขี่พลังแวน
สองหมื่นหก
สองหก
คว่ำหนึ่งลุกเลียหนึ่งใบบวกห้าพัน
สองหกสองหก
สามหกสองใบเอาละครับ
สองได้
จังหวะนี้โคตรบีบ
คีแวนพลังข้างครับ พลังแวน
ฮิวไม่ได้ฝั่งตรงข้ามมีห้าแดมแล้ว
ไม่ได้ไหม
ทิ้งมือสองใบอืมใบนี้สามารถลุกขึ้นมาได้
ลุก
เออ เห็นไหม
สามหนึ่งสองคิ
perfect guard หยุดไปโอ
โอ้้ยหนา
ย
เก้า
โอเค รอดไปได้ครับ โอ้โห สุดยอดมาก
เหมือนภาคบอลไงไม่รู้อะ
จะแพ้แทน
เหมือนแม่งภาคบอลไงไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดีครับ ก็ดี แต่ว่า
Generation Strike
เฮ้ยกู ไม่ดีไม่ดี
เอ้า
เหมือนกูดูบอลน่ะ
ดีเลย
ทำไมอ่ะเราก็อยาก
Stride เป็นจินลอน
ดีครับดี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 
เราก็อยากหาอะไรที่มันเออ มันไม่เหมือนกับ
ดีครับ ดีกูทำถูกละ
บาสหนึ่งล่างมา อ้าวอ้าว
เชื่อเอ้ย กูทำอะไรก็คือก็คือเรื่องของกูดิวะ
ดีครับดี
เออ
สกิลฐานนำไม้สองใบบวกห้าพันสองใบนี้ สกิลจินลอนหนึ่งใบบวกห้าพันและล่างมาหนึ่งตัว
อืม
เป็นเท่าไหร่ละหนึ่งสองสาม
อืม
จินลอนแวน
พลังให้ตัวไหนบ้างอะโอเค
ตัวละห้าพันนึกว่าปั๊มได้คนเดียววะ
เคาน์เตอร์มีน้อย อ้าวจะวัดเปล่า
เร็วกูลุ้น
นี่พี่จีเหมือนเดิมเลย
พีจีทิ้งพีจี
ไม่มันมีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เนี่ยมีอยู่แล้ว
อ๋อโอเค โอเค
อือหือ รอดเฉย รอดเฉย
โอ้
เอาละครับจังหวะนี้
สัตว์เอ้ย มือมันเหลือใบเดียว สองหมื่นห้าแวน
อันนี้ด้วย
สองหมื่นหก
อ่าเลือกกาดข้างอะอ่าสองหกครับ รอด
สองหก
คิดว่าอะไร
คีบพลัง โอเค
อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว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 ทางนี้ดีกว่า
เก็บก่อนเก็บก่อน
ตอนนี้มึงพี่สิบห้าเอ้ยสิบเอ็ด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 
ไป
สิบหก skill ตีเบรกสองลุกหนึ่งตัวแล้วบวกห้าพัน
ได้เดียว
อื้อหือไม่ออก
เฮ้ย
อื้อหนัง หนังชีวิต
สิบหก
ขี้ว่ะสัตว์อยู่นี่
โอเค จบกันไปแล้วสำหรับโนวาปะทะ
รอยัน
รอยัลโอ้โหโคตรเห็นผมบอกแล้ว พี่แกจะข่มช่วงแรกไว้ช่วงหลังว่าพี่แกจะเงียบ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอต่อรอบสองครับ
โอ้ถ้ากูสไตล์ได้มั่งกระโดนนะ